ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้มาเดินนะครับดูข้าวโพดนะครับ รุ่นนี้นะครับก็คาดว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะออกต้มที่หน้าสวนเนาะนะครับ เนี่ยก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็มีหลายคนที่สอบถามว่าสังเกตอย่างไรว่าข้าวโพดนี่พร้อมเก็บฝักเนาะนะครับ ก็มันก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วก็แล้วแต่ประสบการณ์ หรือเราก็สังเกตฝักมันก็ได้เนาะนะครับ ข้าวโพดชุดนี้ก็คือเป็นข้าวโพดหวานพันธุ์จัมโบ้สวีท F1 นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วอายุการเก็บผลผลิตก็อยู่ที่ 75 ถึง 80 วันเนาะนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับของต้นเนาะนะครับ การดูแลรักษา แต่ว่าก็บวกลบไม่เกิน 5 วันเนาะนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราปลูกแล้วมันผลผลิตออกมาตามที่เขาระบุไว้ก็คือ 75 ถึง 80 วันนี้ก็คือ ถือว่าต้นสมบูรณ์พอสมควร อันนี้ก็เราก็ถ้านับอายุตั้งแต่วันเพาะเมล็ดจนถึงเก็บฝักเนี่ยก็ประมาณ 75 วัน แต่คราวนี้มันก็จะดูยากเนาะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้านับอายุเนี่ยนะ บางทีฝักอาจจะอ่อนไปหรือแก่ไปเนี่ยนะฮะ เพราะว่าสภาพพื้นที่นะ อัตราการงอกของเมล็ดเนี่ย ถ้าเป็นช่วงหนาวเนี่ยบางทีเพาะ 3 วันหรือ 4 วันเนี่ยยังไม่ออก แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ย 1 ถึง 2 วันนี่ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นเนาะนะครับ ว่าต้นมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือเราดูที่ต้นแล้วก็ที่ฝักนะครับ โดยเฉพาะฝักของเขาเนาะนะครับ โดยเฉพาะถ้าข้าวโพดที่พร้อมเก็บฝักนะ หนึ่งสังเกตดูที่ไหมครับ ไหมเขาก็จะเริ่มออกสีน้ำตาลแล้วนะครับ สีน้ำตาลแล้วก็เนี่ยให้ดูประมาณเนี้ยนะครับ สีน้ำตาลถึงขั้นดำเลยเนาะนะครับ เนี่ย สองก็คือสังเกตที่ฝักครับ ฝักเขาเนี่ยจากเนี่ยปลายฝักเขาจะโตๆนิดนึงเนี่ยดูครับ มันจะตึงขึ้นก็คือเมล็ดเขาตึง แต่ถ้าเกิดต้นไหนที่ยังไม่พร้อมเก็บฝักเนี่ยปลายเขาจะแหลม เดี๋ยวผมเข้าไปดูด้านในเนาะนะครับ เนี่ยมันมีเนี่ยชุดนี้ก็คือคนละรุ่นเนาะ คนละรุ่นกับตัวโน้นนะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย ฝักเขาจะเรียวนะครับ จะเรียวมาเลยเนี่ยนะครับ เรียวแล้วเนี่ย สมมติว่าเขามีเม็ดตรงนี้ แต่เม็ดเขายังไม่เต็ม เขาจะเรียว ในขณะที่เดียวกันครับ มาหาต้นที่มัน อันที่มันสมบูรณ์เนี่ย นี่ไงครับเนี่ย นี่เห็นไหม สังเกตปลายฝักเขาเนี่ย ต้นปลายฝักเขาจะใหญ่นะครับ สองก็คือเราอาจจะดูที่เมล็ดเขาครับเนี่ย เราอาจจะแกะตรงปลายมันก็ได้เนี่ย นี่ไงครับเนี่ย ดูที่เมล็ดเลยครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็เริ่มเห็นเมล็ดเขาแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เนี่ยถามว่าเก็บได้ไหมเนี่ย เม็ดประมาณนี้ สำหรับต้มเนี่ยสามารถเก็บได้แล้วนะครับเนี่ย ต้ม ตัวนี้ก็ถ้านับอายุก็ประมาณ 70 กว่าวันนะครับ 73 74 วันนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่เหมาะแก่การต้มนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะแก่การต้มหรือการเผา เห็นไหมครับ เนี่ยดูที่ปลายฝักครับ นี่เมล็ดเขาจะสวยเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์เนี่ย เราอาจจะแกะดูฝักก็ได้ หรือกำดูเนาะ อย่างผมนี่คือแค่เช็คแค่เนี้ย รู้เลยว่าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเก็บฝักได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม ดูครับเนี่ย ตัวนี้จะสังเกตง่ายนะ เพราะว่าเนี่ย เห็นไหมครับ ปลายฝักเขาจะแหลมเนี่ย อันนี้คือเม็ดเขาสุดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือเนี่ย ฝักเขาจะสุดแค่นี้ อันนี้คือเมล็ดเขาจะเต็ม เต็มนะครับ ของผมคือเมล็ดก็คือออกสุดท้ายเลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เมล็ดเขาจะเต็มฝักเลยเนาะนะครับ เนี่ย เมล็ดเขาจะเต็มนะครับ ถ้าเราดูแลเห็นไหมครับเนี่ย ดูครับเมล็ดเขาก็คือสุดปลายฝักเลยเนาะ นี่ฮะ นี่คือปลายฝัก นี่คือเมล็ดครับ นี่คือวิธีการสังเกต แล้วก็เก็บไปแล้วบางส่วนนะครับเนี่ย นี่คือหักไปแล้ว นี่คือเก็บฝักไปแล้วนะครับ โซนนี้นะครับ ส่วนโซนนี้เนี่ย โซนนี้ก็คือเดี๋ยวพามาเปรียบเทียบดูนะครับ ก็จะไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณ 4 หรือ 5 วันเนาะนะครับ เดี๋ยวเข้าแถวเนี่ย อันนี้ก็ต่างกันอยู่ 4 หรือ 5 วัน ก็น่าจะประมาณโซนนี้ นี่นะฮะ เนี่ยนะ สังเกตครับ ฝักเขาจะยังไม่เต็มเท่าไหร่นะ นะครับ อีกประมาณ 3-4 วันถึงจะมาเก็บรุ่นนี้ ดูครับเนี่ย ปลายฝักเขาจะแหลมนะครับ แต่ข้าวโพดผมดูแลเนี่ยก็คือใบเขาจะเขียวเข้มนะครับเนาะ ใบล่างเขาจะไม่ตายนะครับ สำคัญก็คือเรื่องน้ำครับ การทำการเกษตรเนี่ยเรื่องน้ำสำคัญที่สุด แล้วก็โดยเฉพาะข้าวโพดนะครับเนี่ย ข้าวโพดถ้าเราดูแลเรื่องน้ำดีนะครับ อย่าให้ต้นเหี่ยวต้นเหลืองนะครับ อัตราการผสมเกสรเขาจะดีมากนะครับ สังเกตนะ เนี่ย ต้นเขาฝักเขาจะเหลือประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยก็เริ่มเก็บได้แล้วเนี่ย ในขณะที่ดอกเขายังไม่เหี่ยวเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ปกติแล้วข้าวโพดเนี่ยถ้าดอกเขาสมบูรณ์นะครับเนาะ ระยะผสมเกสรเขาอยู่ที่ประมาณ 1 สัปดาห์ แต่นี่มันกว่า 1 สัปดาห์เนาะครับ มันลากมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ต้น ในขณะที่ท้ายร่องก็จะมีถั่วเนาะ นี่ไงนะครับ เราก็ลงถั่วกับฟักทองไว้นะครับ ไว้กินเนาะนะครับ อันนี้คือผมเพาะต้นกล้าใส่ถาดเพาะกล้าก่อน ค่อยย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกนะครับ ทำให้อัตราการเสียหลุมจะน้อยแล้วก็ได้ทุกต้นทุกฝักนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูตรงนี้นะ อาจจะเดินยากนิดนึงเนาะนะครับ เนี่ยดูครับ เห็นไหม สองฝั่งนี้ได้ทุกต้นเลยนะครับ ต้นสมบูรณ์นะครับ เนี่ย แล้วก็ได้ทุกฝักครับ ไม่มีต้นไหนที่เสียหลุมหรือที่อันนี้หรือน้อยมากนะ อาจจะมีบ้างเนี่ย ตรงนี้อาจจะว่างอยู่ต้นหนึ่งเนาะนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับเนี่ย เราได้ทุกฝัก ระยะปลูกก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ คืบหนึ่งเนี่ย 30 เซนนะครับ 25 ถึง 30 เซนนะครับ แต่ละแถว นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ฝักเขาก็โตนะครับ โตปกติเลยเนี่ยนะฮะ อันนี้เพิ่งยังไม่พร้อมเก็บนะครับ อีกประมาณสัปดาห์เศษๆนะ แต่ก็มีฝักที่มันโตเนี่ย มันจะน่าจะกั้นฝักอยู่ตรงแถวๆนี้แหละนะครับ คนละรุ่นเนาะ ดูครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะพร้อมเก็บแล้วนะครับ ก็จะมีบ้างที่ฝักอาจจะโตช้าหรือโตไม่พร้อมกัน แต่ก็ส่วนน้อยเนาะนะครับ ก็ต่างกันอยู่ประมาณ <coughs> 3-4 วันเนาะนะครับ เพราะว่าความสมบูรณ์ของแต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกัน อย่างต้นนี้ฝักเนี่ยสมบูรณ์แล้ว เก็บได้เนาะนะครับเนี่ย พวกฝักพวกนี้เก็บได้ แต่ฝักนี้ก็คือยังไม่สมบูรณ์เนี่ยก็รอก่อนนะครับ เพราะเวลาผมเก็บฝักข้าวโพดเนี่ย ผมจะขายที่หน้าสวนเนี่ย เวลาเราเก็บเราไม่ได้เก็บพร้อมกันทุกต้นนะครับ ถ้าต้นไหนสมบูรณ์เราถึงจะเก็บ เห็นไหมครับ เนี่ย อย่างฝักนั้นเนี่ยที่มันสมบูรณ์ก่อนเราก็เก็บก่อน ส่วนฝักเล็กเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เก็บครับ เนี่ยมันจะมีตัวนี้ที่เสียหลุม แต่เวลามันเสียหลุมเนี่ย เวลาให้ปุ๋ยเยอะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะแตกแขนงครับ อันนี้คือปุ๋ยเยอะ นี่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มันหลุมมันว่าง เนี่ยมันเลยมาเข้าต้นนี้ทั้งหมดนะครับ ต้นเขียวเข้มครับ นี่ออกฝักเยอะครับ แต่มันไม่เป็นครับ ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในขณะที่ต้นนี้ก็เห็นไหมครับ ใช้ได้ครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม ต้นอื่นเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปลูกห่างหรือให้ปุ๋ยเยอะเนี่ยนะครับ ถ้ามันรับปุ๋ยรับธาตุอาหารเยอะ มันก็จะแตกแขนงแบบนั้นนะครับ ออกฝักเยอะเนี่ยมันผลผลิตมันไม่ดีเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ห่วงเลยนะครับ เนี่ยฝักถือว่าสมบูรณ์ ฝักยาวใช้ได้เลยนะครับ ข้าวโพดนี่ถ้าฝักยาวเนี่ยโอเคเลยนะครับ แล้วก็เมล็ดเต็ม ฝักสองเขายังไม่โตนะครับเนี่ย ฝักสองผมยังไม่ได้เก็บออก ให้สังเกตนะ เนี่ยเขายังไม่โตนะครับ เนี่ยฝักสองเขายังไม่โตนะครับ เนี่ยนี่ก็ฝักสองเขายังไม่โตครับ นั้นเหลือแค่ฝักเดียว แต่ก็มีบ้างที่ฝักที่สองเขาโต อันนี้ไงไหมเนี่ยฝักสองเขาจะไม่โตเท่าไหร่ครับ เราก็เน้นเอาฝักแรก ฝักสองแล้วก็อาจจะติดไว้กับลำต้นเอาไว้ตัดให้วัวกินเนาะนะครับ ระยะแถวเห็นไหมครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรเนี่ย ใบมันก็จะดูครับ เดินยากเดินลำบากนะครับ นี่โอ้โห ฝักนี้สมบูรณ์มาก ใหญ่นะครับ แต่ละฝัก ฝักใหญ่ ฝักสมบูรณ์นะครับ เนี่ย ถ้าที่เดินมาเนี่ยเห็นไหมครับ มันได้เกือบทุกต้นเลยเนาะนะครับ ถ้าเราปลูกแบบละเอียดในขณะที่หญ้าอยู่ครับ เนี่ยครับ หญ้าก็น้อยนะครับ เพราะว่าผมกลบปุ๋ย กลบโคนต้น แล้วก็กลบหญ้านะครับ ไม่ได้ใช้ยากำจัดหญ้าเนาะนะครับ ส่วนทางเดินก็ช่างมันนะครับ เนี่ยก็ทะลุออกมาตรงนี้ ตรงท้ายร่องก็ยังมีถั่วนะครับ เนี่ยยังมีถั่ว ถั่วแล้วก็ฟักทองนะครับ เนี่ยถั่วก็จะเต็มอยู่นะครับ คราวนี้ โซนนี้คือตัดเรียบร้อยนะครับ ตัดไปละประมาณ 2 ไร่ แต่ก็ยังมีพวกต้นถั่วหรือฟักทองที่อยู่ท้ายร่องแล้วก็ปล่อยไว้เลยเนาะ มันก็ได้กินนะครับ ถั่วนี้เราไม่ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยอีกเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นถั่วแล้งถั่วอะไรก็นี่ครับ โอ้ ดกมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเก็บเอาไปขายพร้อมกันกับข้าวโพดนะครับ พวกถั่วพวกนี้ นี่ฟักทอง อันนี้เป็นไขมันลืมผัวนะครับ นี่ส่วนนี้นะครับ นี่ฟักทองเนี่ยนะครับ ก็ปลูกกับถั่วนะครับ นี่เนี่ยข้าวโพดนะครับ โซนนี้ก็น่าจะอีกประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ถึงจะเริ่มเก็บนะครับ แต่ฝักถือว่าสมบูรณ์นะครับเนี่ย ฝักโตสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ลำต้นใบเขียวเข้มนะครับ ช่วงนี้ก็การดูแลรักษาก็คือดูแลเรื่องน้ำอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรแล้ว เพราะว่าปุ๋ยก็คือใส่ช่วงระยะก่อนออกดอกออกฝักนะครับ อย่างช้าสุดก็คือเริ่มเห็นดอกโผล่ แต่ดอกยังไม่บานนี่ก็ใส่นะครับ ใส่แล้วก็รอรดน้ำอย่างเดียวจนถึงเก็บผลผลิตนะครับ เราก็จะได้ต้นข้าวโพดที่มันสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดนะครับ หลายคนก็สอบถามว่าใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง อันนี้ผมใส่แค่ 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูก ครั้งที่ 2 ก็คือใส่เป็นปุ๋ยเร่งนะครับ หลังจากที่ย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกได้อยู่ประมาณ 20 วันเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยเร่งนี่ผมใส่ปุ๋ยคอกด้วย แล้วก็ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็คือระยะออกดอกออกฝักนะครับ ก็คือฝักเขาโผล่ แล้วก็ดอกเขาเตรียมที่จะโผล่เนาะครับ ยอดสุดท้ายเขาจะห่อดอกไว้อยู่ หรืออาจจะเห็นดอกเริ่มโผล่นิดนึงละ อันนี้ก็ใส่ได้เลยเนาะ อย่าปล่อยให้ดอกเขาบานนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำครับ ส่วนเรื่องน้ำก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ รดน้ำนะครับ ก็เฉลี่ยก็คือรดแค่สัปดาห์ละครั้งแค่นั้นนะครับ โห อันนี้วัวนะครับ นี่วัวน่าจะเข้ามากัด หักไปเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็ฝักนี่ก็หักไปแล้ว นี่ก็หักแล้วนะ มาเลี้ยงวัวเนาะนะครับ ก็มีบ้างที่หลุด โอ้โห ถั่วนี้ดกมาก ดูครับถั่ว ตัวนี้ก็ดกมากครับถั่วเนี่ย ดูครับ นี่ครับ ก็รุ่นนี้ก็ประมาณ 2 ไร่ครับ ที่เตรียมพร้อมจะออกนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเก็บชุดนี้นะครับ นี่พรุ่งนี้นะครับ ตรงแถวนี้ก็จะสีก็จะซีดหน่อยนะครับ เนี่ยก็ไม่เขียวเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ติดขอบแล้วก็เรา มันแห้งเนาะนะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะแห้งก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็ทำให้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่าฝักยังโอเคนะครับ ฝักเขายังโตเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ฝักยังใช้ได้นะครับ ถ้าต้นแบบเนี้ยแสดงว่าเขาขาดธาตุอาหารหรือขาดน้ำนะครับ ปกติต้นเขาต้องเขียวเข้มเนี่ย อย่างโซนเนี้ย โซนด้านบนเนี่ย เห็นไหมครับ ต้นเขาจะเขียวเข้ม ฝักก็จะใหญ่ นะครับ นี่สังเกตแต่ละฝักนะครับ นี่โตมาก ใบก็จะเขียวเข้มนะ แตกต่างแค่ท้ายร่องแค่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนนี้ก็คือเพิ่งปลูกเสร็จนะครับ บางส่วนแล้วก็เพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ ใส่ปุ๋ย รุ่นนี้ใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักแล้ว รุ่นนี้ระยะผสมเกสรนะครับ เห็นดอกบานเลยเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ไถแปลงตักดินไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะปลูกทันไหมนะครับ นี่ก็ส่วนมากก็จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 ไร่นะครับ 6 ไร่เศษๆ นะครับ ขายไปแล้ว 2 ไร่ แล้วก็เนี่ยก็จะเริ่มทยอยขายชุดนี้อีกนะครับ ไปเรื่อยๆ เนาะ น่าจะขายรุ่นสุดท้ายก็น่าจะประมาณเดือนมีนาก็น่าจะหมดนะครับเนาะ เพราะว่าขายเองที่หน้าสวนนะครับ ต้มขายเอง ทั้งแบบฝักสดแล้วก็แบบต้มนะครับ ไม่ได้ขายเหมาสวนหรือขายกับพ่อค้านะครับ เลือกวิธีการขายเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัย ข้อแลกเปลี่ยน หรือข้อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าวโพดนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาแชร์มาพูดคุยกับทุกๆ ท่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ